องค์ภาทรงติดเชื้อรุนแรงเข้าสู่กระแสพระโลหิต สำนักพระราชวังได้มีประกาศแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เกี่ยวกับพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณี สิริพัชรมหาวัชรราชธิดา โดยเนื้อหาสำคัญระบุว่า พระองค์ยังคงมีพระอาการไม่คงที่ และล่าสุดคณะแพทย์ได้ตรวจพบการติดเชื้อรุนแรงที่เข้าสู่กระแสพระโลหิต ซึ่งเป็นภาวะที่มีความร้ายแรงต่อพระพลานามัยอย่างยิ่ง และต้องอยู่ภายใต้การดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา องค์ภาทรงมีพระอาการประชวรตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 โดยในครั้งนั้นทรงมีพระอาการทางพระหทัยและหมดพระสติอย่างกระทันหัน คณะแพทย์จึงได้ถวายการรักษาอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และนับแต่นั้นเป็นต้นมา พระองค์ก็ทรงอยู่ภายใต้การติดตามพระอาการอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินสุขภาพเป็นระยะ รวมถึงการถวายพระโอสถและการรักษาทางการแพทย์ตามความจำเป็น ในช่วงเวลากว่า 2 ปีที่ผ่านมา คณะแพทย์ได้รายงานว่า พระองค์มีการติดเชื้อซ้ำหลายครั้ง ทำให้ต้องถวายพระโอสถปฏิชีวนะอย่างสม่ำเสมอ เพื่อควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อโรค และป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อน อย่างไรก็ตาม เมื่อเข้าสู่เดือนสิงหาคมปีนี้ การติดเชื้อมีความรุนแรงยิ่งขึ้น และลุกลามเข้าสู่กระแสพระโลหิต หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่า ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด หรือ Sepsis ซึ่งเป็นภาวะอันตรายที่สามารถส่งผลกระทบต่อการทำงานของอวัยวะสำคัญ เช่น หัวใจ ปอด ไต และตับ ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเกิดขึ้นเมื่อร่างกายตอบสนองต่อการติดเชื้ออย่างรุนแรง ทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย ความดันโลหิตอาจลดลงอย่างมาก จนต้องใช้ยากระตุ้นเพื่อคงความดันให้อยู่ในระดับที่เพียงพอต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆ คณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะหลายขนาน ควบคู่กับยากระตุ้นความดัน เพื่อพยายามประคับประคองพระอาการให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยมากที่สุด สำนักพระราชวังได้ยืนยันว่าทุกขั้นตอนการรักษาได้รับการดำเนินการโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่เกี่ยวข้อง ทั้งด้านโรคติดเชื้อ หทัยวิทยา และเวชบำบัดวิกฤต รวมถึงมีการใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่ เพื่อเฝ้าติดตามและประเมินพระอาการแบบเรียลไทม์ ซึ่งช่วยให้การปรับแผนการรักษาสามารถทำได้อย่างท่วงที หากมีการเปลี่ยนแปลงของพระอาการ แม้ภาวะดังกล่าวจะมีความเสี่ยงสูง แต่ทีมแพทย์ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ พร้อมกับรายงานความคืบหน้าไปยังสำนักพระราชวังเป็นระยะ เพื่อเผยแพร่ให้พสกนิกรชาวไทยได้รับทราบข้อมูลอย่างถูกต้องและครบถ้วน ในขณะเดียวกันกระแสความห่วงใยและกำลังใจจากประชาชนทั่วประเทศ ได้หลั่งไหลไปยังพระองค์อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการจัดพิธีสวดมนต์ถวายพระพร การตั้งโต๊ะบูชาดอกไม้สีชมพูตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งสีชมพูเป็นสีประจำพระองค์ การโพสต์ข้อความให้กำลังใจผ่านสื่อสังคมออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการรวมตัวกันของกลุ่มประชาชนในหลายจังหวัด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความห่วงใย นอกจากนี้สื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศ ยังคงติดตามสถานการณ์พระอาการของพระองค์อย่างใกล้ชิด โดยมีการรายงานข่าวในหลายภาษา เพื่อให้ผู้ที่เคารพรักพระองค์ และผู้ที่สนใจในสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ได้รับข้อมูลล่าสุดอย่างต่อเนื่อง พระองค์ภาทรงมีบทบาทสำคัญในงานด้านกฎหมายระหว่างประเทศ การส่งเสริมสิทธิสตรี และการทำงานร่วมกับสหประชาชาติในหลายโครงการ จึงไม่เพียงแต่ประชาชนชาวไทยเท่านั้น ที่เฝ้ารอข่าวดีเกี่ยวกับพระอาการของพระองค์ แต่ยังรวมถึงประชาคมโลกที่เคยร่วมงานกับพระองค์ หรือชื่นชมในพระวิสัยทัศน์ และพระกรณียกิจ แม้ขณะนี้พระองค์จะทรงเผชิญกับภาวะติดเชื้อรุนแรง แต่ด้วยการรักษาจากทีมแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญสูง และกำลังใจอันล้นหลามจากพสกนิกร เชื่อว่าพระองค์จะสามารถฟื้นฟูพระพลานามัยได้ในที่สุด การที่คนไทยทุกคนรวมใจส่งพลังศรัทธาในช่วงเวลานี้ ถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเสริมกำลังใจให้ทั้งพระองค์ และทีมแพทย์ที่ถวายการรักษาอย่างไม่หยุดยั้ง